ลบคำครหาเกาะพ่อดัง เอ็ม บุษราคัมลูกสาวหม่ำ จ๊กมก รีวิวชีวิตปีที่ผ่านมา เอ็ม บุษราคัมลูกสาวของหม่ำ จ๊กมก ออกมาโพสต์รีวิวช่วงชีวิตปีที่ผ่านมา เจ้าตัวสามารถลบคำครหาเกาะพ่อดังได้สำเร็จ เอ็ม บุษราคัมลูกสาวคนเก่งของนักแสดงตลกชื่อดัง หม่ำ จ๊กมก รีวิวช่วงชีวิตปีที่ผ่านมา กับการทุ่มเทพิสูจน์ตัวเอง เพื่อลบคำครหาเกาะพ่อดัง โดยระบุว่าปีนี้เป็นปีที่ดีของเอ็มมากๆ ที่ได้ก้าวข้ามความกลัวกับคำว่าเกาะพ่อดัง จนทำให้เกิดรายการหม่ำกับหม่ำขึ้นมา รายการนี้เป็นกล่องแห่งความทรงจำที่ดีมากๆของเอ็ม ทำให้เอ็มได้ริเริ่มทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยกล้าทำมาก่อน ต้องขอขอบคุณพ่อหม่ำที่สนับสนุน support ลูกคนนี้ ด้วยการลงแรงกายแรงใจ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของรายการ และเห็นถึงความตั้งใจ และเอ็มขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่รัก และให้การต้อนรับรายการใหม่ของช่องเอ็ม บุษราคัมเป็นอย่างดีตลอดมา ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนเช่นกันนะคะ